เดี๋ยวถ้าเข้าพามาเขาถามที่วันนี้เขาจะเอาเอาไปเองไง ก็มาอยู่นี่ ได้
เราฉายทุกกระบวนการท่าแม้กระทั่งเดินออกจากรถนะคะ
อะไรคะ จอดตรงไหนมันร่มๆเดียว
นี่ไงมาเลี้ยงส่งน้องหนุ่มนะคะ แล้วก็ต้อนรับน้องใหม่น้องเฟิร์น <laughs> อันนี้น้องเก่าไม่เอาแล้ว <laughs> น้องเก่า เอาไป น้องฟ้าใช่ไหม นี่ดูวิวร้านก่อนนะจ๊ะติดทะเลนะจ๊ะ ติดทะเล จ้า โอ้ยวิวทะเลนะเธอวิวทะเลนะ โอ้ย ได้ได้หมดค่ะ <laughs> ฮะฟังใช่ไหม อ่าดูเมนูกันจ้า
อันนี้เมนูคาเฟ่นะคะ เมนูน้ำค่ะ
ใครย่าใครย่ากินก็สั่งเลยค่ะ เอาปลานี้ไหม อ่าสั่งก่อนไป เอาปลากระพงทอดน้ำปลาไหม น้องฟางปลากระพงทอดน้ำปลาไหมปลากระพงทอดน้ำปลา
ข้าวนี่ที่เดียวหรือสองที่
เอา สิบต้องสิบสองคนเอาสองที่นะ
สองที่นะคะ
ทำอะไรกันนะทำอะไรกัน โอ้ยทางนี้มืดทางนี้มืดต้องไปอีกทางนึงจ้ะ
จริงเหรอ
อืม
แต่เนี้ยมืดไหม สวยไหม
เหมือนเดิมเลยค่ะ อ๋อสว่างขึ้นมาหน่อย โอ้ยนี่คือไม่กล้าอุ้ยไม่กล้าเหยียบเหมือนกันว่ะน่ากลัวเว้ย
อย่านะสองคนหนูกลัว
น่ากลัวน่ากลัว
พี่แอนลูกอะไรเนี่ย
ไหนอะเฮ้ยทำไมมัน
เนี่ยเฮ้ย
เฮ้ยมองไม่เห็นไม่ชัดมาก
เฮ้ย
ลูกไอ้นี่อ่ะกินได้
อุ้ยไม่กล้ายืนนะไม่กล้ายืนเลยว่ะ
ลูกนี้กินได้นะ
โรคอะไรอะ
จับไอตัวเล็กโยนลงไปดิ
กินได้ใช่ไหม
ลูกอะไรอะ
กินได้ใช่ไหมลูกเนี่ย
ลูกอะไรอะ
นี่ไงพี่แอน
ลูกอะไรอะ มันคือลูกอะไรวะ
เออหูกวางเหรอ
ไม่ใช่
ไม่ใช่ หูกวางเป็นแบบเนี้ย ไม่ใช่หูกวางไอ้อะไรนะมันกินได้
สั่งตาโนสั่งตาพี่สั่งปลากระพงทอดน้ำปลาแล้ว
ได้ได้กินได้
อย่างละสองอันนะ
หูอย่างเดียวนี่
หมึกน้ำดำต้มหมึกหวานอะหมึกต้มหวาน เอ้า <laughs> แล้วว่ามันครับทำไมมันครับอย่างนี้วะ
หนูก็ว่ารองเท้าหายไปไหนวะ
ว่าทำไมมันขับพันนี้วะ
เอ้าทำไมรองเท้าใครมาทอดอยู่ตรง
ไม่รู้ว่าทำไมของพี่มันขับจังวะ
ของเรา
เอาแกงส้มไข่ปลาไหม
แกงส้มนี่ไข่ปลาหรือว่าอะไรคะ
เอากุ้งอะนะ
กุ้งอ่ะ
แกงส้มกุ้งนะ
กุ้งค่ะ
ค่ะ
เอาข้าวสวยหรือข้าวผัดแล้วแต่พี่แอนหนูเลย
โอ้ยอย่าแล้วอย่าพี่แอนแล้วลูกกินกันหลายคนแล้ว
แต่น้องพายเรา
โทษนะคะ
เอาข้าวผัดไหมไม่
เด็กได้กินด้วยไง
เออแต่ว่าไม่ไม่เด็กไม่ไม่เน้นเด็กอะ
เอาข้าวสวยก็ได้
เด็กได้เป็นไฟอันนึง
แล้วก็กุ้งชุบแป้งอะไรเด็กๆไหมคะ
ค่ะเอาผู้ใหญ่เลยเหรอ
นี่มีหน้าที่ทำ
เขากินกุ้งซอสมะขาม
เฮ้
กุ้งซอสหาทีเดียวนะ โอ้โหที่เหมือนกุ้งเดี๋ยวเอาคนละครึ่งก็ได้
ดูดู ฉันเก็บไว้หมดแล้วนะถ้าเธออะไรแบบนี้
อยากกินตำกุ้งสด
เอาหนุกกันใหญ่หนุกกันใหญ่ นี่ป้าก็หนุกเหมือนกันนะ
หล่นลงไม่ได้ลูก
ป้าหนุกไม่ใช่ป้าหนุกกว่าเด็กแล้ว
แม่หวาดเสียวมากเลยอ่ะหวาดเสียวเอานั่งตานั่งกับปากกา
หวาดเสียวแทนคนที่นั่ง
ปลาเสียวใช่ไหมเดี๋ยวไปเพิ่มน้ำหนักดีกว่าไหมไหมไหม
เดี๋ยวแบบนั้น
การการกลัวการกลัว ยืนยืนเกรงยืนเกรงอยู่
แล้วนี่ช้อนอะไรวะ
โอ้ยหมึกค่ะหมึกค่ะ
ดีนะไม่ถือบัตร
มันไปอยู่ในนี้
ไม่ได้ผักเลยได้กินหรืออย่างนะ
เวลาลงรูปหน้าตัวเอง
เนี่ยเด็กของ
พลาดนะมามา
เลย
มา
ทุกวันนี้คือต้องมองพี่แอนก่อนพี่แอน
น่าจะเต็ม น้องเฟิร์นต้องเข้าไปดูในเพจพี่แอนนะจะรู้ว่าตัวตนที่แท้จริงของบุกวี่เป็นยังไง
น่าจะเห็นตั้งแต่เมื่อวานแล้วแหละ
โอ้ยทำไมกุ้งทำไม
เขาไม่ได้เรียกยา
กุ้งมันตัวใหญ่ขนาดนี้
นึกถึงว่าแม่งาน
อ๋อ
นึกว่ารอบพอปลาหรือว่ารอบปลาผัดไทยเราแบบเออ
น่ากินเนาะเขาไม่ได้เรียกยาค่ะ
เอาแล้วโดนเราตรงกันนี้โดนเรา
อย่าให้มันอยู่ใกล้กันสองคน
เริ่มนี่เขาเริ่มกินข้าวเริ่มกัดกัน เริ่มแยกกันแล้วค่ะ เผ็ดแต่ตัวเองก็กินเผ็ดอยู่นะ ผัดกะเพรานะ ไม่ของแอนก็มันไม่กินเผ็ดเอาขึ้นมา
โอ้ยกินน้อยพอนะไม่อยากกินเยอะเพราะว่าแบบ
นี่กินได้อร่อย
เอาเอาปลา
เป็นคนที่แบบ
ไม่เอาไข่ปลาเหรอ คุณกุ้งพี่แอน
ไม่เอา ไม่มันได้แบบ
กินกินยาป่ะ
ปลาเอาเดี๋ยวปลามาเดี๋ยวปลา
กินยาไหม
นี่อยู่ในคลิปอยู่ในคลิปนะคะ
เอายา
อยู่ในคลิป
ยาเอาเอาเอาอยู่ในนี้
อยู่ในคลิปอยู่ในคลิป
ไม่ น้องว่าน้องนั่งผิดที่อ่ะน้องต้องนั่งข้างกลางมันอ่ะ
ไม่เป็นไร มีประโยชน์นะอันเนี้ย
ย่าเหรอ
นี่
ย่ามีประโยชน์
ธัญพืชธัญพืช
ธัญพืช
แม่ย่าเขาเรียกธัญพืชค่ะ
โอเคธัญพืช
กินก็กินก็เดี๋ยวคอยไปเออว่ากัน
ยะทารัต
อ่ะตัดเลยตัดเลย
ตัดเลย
ตัดเป็นเศษกินได้
หรือ นี่ค่ะต้องราดน้ำจิ้มด้วยนะคะ
เออเข้าปากเลยเข้าปากเลย
อืม น้ำข้าว
ชิมค่ะอร่อยไหม
อืม
อืม
ส้มตำปูปลาร้ายังไม่มา
ร้อน
ร้อนร้อน เรียบราบเป็นหน้ากรองนะจ๊ะ
โอ้ สามสองหก ไม่ได้เจอ
อ่ะน้องหนุ่ม พูดอะไรหน่อยสิ
อ่าเชิญค่ะ
เออขอบคุณพี่ๆสำหรับระยะเวลาสี่เดือน
อย่าร้องนะคะ
<laughs> เออระยะเวลาสี่เดือนที่ให้ประสบการณ์ให้แบบเอ่อความรู้สึกดีๆกับสำหรับแบบช่วงเวลาที่ผ่านมาขอบคุณมากๆครับ
ทีทีทั้ง
ก็น่ารักทุกคนเลยค่ะ พี่ก็ใช้งานน้องยังเลยแต่ว่า
แล้วเป็นไงบ้างคะแล้วพี่ดีไหมพี่นิสัยดีไหม
น่ารัก
อยาก ต้องบอกว่าได้งานอะไรเยอะสุดคะ
ได้งานเดินครับ
ได้ไง
กับงานนั่ง
งานนั่งงานหนึ่งงานนั่ง
งานเดิน
งานนั่ง
ตัดออกได้ไหมตรงนี้ตัดออกได้ไหม
อันนี้ตัด
ไม่ค่ะฉันจะฉันชอบฉันชอบจะแบบนี้แหละ มีมีงานมีงานอะไรคีย์ข้อมูลมีนะเออ
มีที่ก็
เออ
แต่งานที่มากที่สุด
แก้ข่าวแก้ข่าว
เออแก้ข่าวแก้ข่าวแก้ข่าว
ไม่จัดตีกระดาษไม่ไม่
ไม่พี่ใช้เยอะอยู่นะ